การเดินสายต่างประเทศบอกโอ้จะมีคนมาลงทุน อีลอน มัสก์จะมาลงทุนยังประเทศไทย วันนี้หุ้นส่วนเห็นอีลอน มัสก์มาลงทุนอย่างประเทศไทยหรือยังครับ ออกแถลงการชัดเจน นะฮะ Google จะมาลงทุนยังประเทศไทย หุ้นส่วนเห็น Google มาลงทุนยังประเทศไทยหรือยังครับบอกนักลงทุนจำนวนมากจะมาลงทุนยังประเทศไทย นะฮะ หุ้นส่วนเห็นหรือยังฮะว่าใครมาลงทุนบ้าง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองกินดีอยู่ดีทั้งแผ่นดินเลือกเศรษฐา จะได้เป็นเศรษฐี
นโยบายของพรรคเราจะทำให้เงินที่อัดฉีดลงไปในระบบ เกิดการหมุนเวียนหลายรอบ และเกิดภาษีคืนมาให้กับรัฐ เราจะนำธุรกิจที่ไม่เสียภาษีมาเข้าสู่ระบบให้ถูกต้อง รัฐจะเก็บภาษีได้ถึง 300,000 ล้านบาท รัฐบาลพรรคเพื่อไทยจะขยันไปเยือนไปสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศให้มากขึ้น เอาแค่พาสปอร์ตไทยจะไปยุโรปอังกฤษอเมริกา บางประเทศก็ต้องใช้วีซ่าขณะที่คนชาติอื่นมาไทยกลับไม่ต้องใช้วีซ่า เราจะทำให้พาสปอร์ตไทยได้รับยกเว้นวีซ่าในอีกหลาย ๆ ประเทศ และทำให้การท่องเที่ยวเติบโตขึ้นอย่างน้อย 2 เท่า และเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวนำเงินจากต่างประเทศเข้ามาฝั่งในไทยได้ทำให้เราเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีทางการเงินสมัยใหม่ หรือ FinTech Center ของอาเซียน รัฐบาลพรรคเพื่อไทยจะทำให้ประชาชนทุกคนทุกกลุ่มได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีกินมีใช้มีศักดิ์ศรี
เราจะสำรวจว่าครอบครัวใดที่มีรายได้ไม่ถึง 20,000 บาท เราจะให้ความช่วยเหลือทันทีค่ะ แล้วมันก็คือการยกระดับ GDP ทั้งประเทศ จากการบริโภคและเงินหมุนเวียน รัฐเองก็จะสามารถเก็บภาษีได้มากขึ้นพรรคเพื่อไทยห่วงใยประชาชน เรารักประชาชนด้วยใจจริง เราอยากให้ประชาชนมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากให้ลูกหลานโตขึ้นมาในสภาพแวดล้อมที่ดี มีการศึกษาที่ดี และตัวของผู้ใหญ่เองก็จะได้รับการดูแลจากระบบสาธารณสุขที่ดี มีโอกาสในการทำมาหากินอย่างเป็นธรรม
ช่วงการหาเสียงที่ผ่านมาของพรรคเพื่อไทยนะอุงอิงและเศรษฐานะก็เคยปราศัยซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะ ถ้าเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลนะจะส่งผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทันทีในวันแรก นะปรากฏว่า ทนายวันชัยสอนสิริซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาระบุว่าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ประเทศเปลี่ยนทันทีคำถามคือเปลี่ยนกี่โมงนะครับวันชัยบอกว่าอย่าลืมว่าตอนนี้เพื่อไทยเป็นฝ่ายตอนที่เพื่อไทยเป็นฝ่ายค้าน ซัดลุงตู่และโจมตีพลเอกประยุทธ์อย่างรุนแรงชนิดเอาเป็นเอาตายเสียผู้เสียคนยิ่งตอนหาเสียงทุกเม็ดทุกดอกถาโถมไปที่3 ป.แบบผีไม่เผาผีกัน ปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์3 ป.ประเทศไทยเปลี่ยนทันที นะคนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกัน ยังก้องอยู่ในรูหูของคนไทยทั้งประเทศโดยหวังว่าลุงตู่ไปเพื่อไทยมาทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนไปทันที มีกินมีใช้ เหมือนที่เคยว่าไว้แต่ก็เกือบ1 ปีแล้วนะ มันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนอกจากการเปลี่ยนรัฐบาลข้ามขั้วข้ามสีจากประชาธิปไตยครึ่งใบเป็นเต็มใบ นอกนั้นยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรให้ประชาชนเลย ทั้งยังมีเสียงพูดถึงลุงตู่ นะครับ บ้างก็ว่าลุงตู่ดีกว่าเศรษฐาเสียอีกยิ่งนานวันเข้าก็ทำให้ความเชื่อที่มีต่อรัฐบาลและนายกลดถอยลงถึงวันนี้เมื่อไหร่รัฐบาลจะอยู่ยาก ไปไปมามาประชาธิปไตยเต็มใบครึ่งใบ หรือเผด็จการต่างกันตรงไหนในเมื่อผลงานก็งั้นๆไม่ต่างกันรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ท่านก็ว่ามีผลงานเยอะแต่ฝ่ายค้านก็ว่าไม่มีตอนนี้รัฐบาลเศรษฐาก็ว่าทำงานหนัก มีผลงานมากแต่ชาวบ้านรู้สึกเฉยๆนะครับผู้นำ หรือนายกรัฐมนตรี เป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญยิ่งมีฝีมือและความสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนได้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้ประชาชนและประเทศ ได้เร็วเท่านั้นแต่เศรษฐามาจากภาคธุรกิจไม่เคยอยู่ในแวดวงราชการการเมืองเมื่อโชควาสนาพาให้เป็นนายก ก็เหมือนบุญหล่นทับไปไหนมาไหนก็มีข้าราชการตำรวจล้อมหน้าล้อมหลัง คนแห่แหน แตนแต้ต้อนรับกันใหญ่โตมโหฬารหัวใจก็บานพองโต แล้วเรื่องการจัดตั้งแบบนี้ข้าราชการเขาถนัด ทำมาทั้งชีวิตนายกไม่ทันเกม แล้วชอบแบบนี้ก็เสียผู้เสียคนอีเวนต์การจัดตั้ง ชีวิตทั้งชีวิตอยู่กับภาคธุรกิจไม่มีใครห้อมล้อมพอได้เป็นนายกรัฐมนตรีมันคึกคัก ชักของขึ้น ลงพื้นที่เกือบทุกวันไปต่างประเทศเกือบทุกสัปดาห์ มันได้รับการต้อนรับอึกทึกครึกโครมเรื่องงานเรื่องการที่จะเป็นชิ้นเป็นอันนะครับเป็นเรื่องเป็นราว จึงไม่ค่อยเห็น มีแต่อีเวนต์ผ้าขาวม้าเต็มเอวเต็มคอนะครับตกลงเรามีนายกไว้ทำอีเวนต์หรือทำงานเพื่อประชาชนกันแน่ นี่เป็นเสียงสะท้อนจากชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่มีต่อผู้นำจะปล่อยให้ท่านหลงระเริงไปอย่างนี้หรือ แล้วเมื่อไรคนไทยจะมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีประเทศไทยจะเปลี่ยนสักทีนะนายกอุ๊งอิ๊งท่านว่าไว้ ทั้งหลวงพ่อสำริดประสิทธิโชควัดไก่เตี้ยเขตตลิ่งชันก็พร้อมที่จะอำนวยอวยพรอยู่นะ ก็ที่ผ่านมานะครับการหาเสียงของพรรคก้าวไกล และพรรคเพื่อไทย นะ ก็มีลักษณะคล้ายคเคียงกันใกล้เคียงกันนะแต่กลยุทธ์ของเขาแตกต่างกันก้าวไกลจะมุ่งไปยังคนรุ่นใหม่ นะครับแต่เพื่อไทย จะมุ่งไปเรื่องการกินดีอยู่ดี นะ บอกเมื่อเป็นนายกรัฐมนตรีปุ๊บนะประเทศจะเปลี่ยนทันทีหลังจากเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล วันนี้7 เดือนเข้าไปแล้ว หุ้นส่วนคิดว่าประเทศไทยเปลี่ยนหรือยัง คนไทย ได้มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีหลังจากปิดสวิตช์สวไปหรือยัง เลือกเศรษฐา ได้เป็นเศรษฐีหุ้นส่วนได้เป็นเศรษฐีกันหรือยังซึ่งผมเคยตั้งคำถามเรื่องนี้ไปรอบหนึ่งแล้วนะ เมื่อ 4-5 เดือนที่แล้วมาวันนี้7 เดือนคำถามเดิมก็กลับมา คนไทยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกินปีใช้ปิดสวิตช์3ปอบนะปิดสวิตช์สว เป็นไงฮะ วันนี้เศรษฐาทำอะไรเดินสายไปต่างประเทศไปทำอะไรไปเจรจาธุรกิจของตนเอง นะครับโดยใช้เงินของใครเงินภาษีพวกเรา นะครับเดินต่างจังหวัดเดินทางไปนั่นไปนี่ผ้าขาวม้าเต็มเอว นะฮะเครื่องบินเต็มลำข้าราชการแห่กันไป ประเด็นคือเงินภาษีของพวกใครเงินภาษีของพวกเรา จนถึงวันนี้เขาจะแถลงนโยบาย6 เดือนว่าได้ทำโน่นนี่นั่นผมถามหุ้นส่วนรู้สึกยังไงบ้าง เอาเฉพาะเรื่องง่ายๆเลย ค่าน้ำค่าไฟ หุ้นส่วนคิดว่าค่าน้ำค่าไฟมันลดลงหรือเพิ่มขึ้น นะครับเขาบอกว่าลดลงทันที2 บาท 3 บาท มันลดลงจริงหรือเปล่า เห็นไหมฮะ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 2566 เป็นต้นมาตราบจนถึงปัจจุบัน ไม่ส่งก็สุด ทุกอย่างกำลังมีแนวโน้มที่จะแย่ลงแย่ลงยกเว้นเรื่องของการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวไปตกลงกับจีนว่าไงจะซื้อเรือดำน้ำต่อไปจีนก็เลยยอมให้ฟรีวีซ่า นะครับ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเลยการเดินสายต่างประเทศบอกโอ้จะมีคนมาลงทุน อีลอน มัสก์จะมาลงทุนยังประเทศไทย วันนี้หุ้นส่วนเห็นอีลอน มัสก์มาลงทุนอย่างประเทศไทยหรือยังครับ ออกแถลงการชัดเจน นะฮะ Google จะมาลงทุนในประเทศไทย หุ้นส่วนเห็น Google มาลงทุนยังประเทศไทยหรือยังครับบอกนักลงทุนจำนวนมากจะมาลงทุนยังประเทศไทย นะฮะ หุ้นส่วนเห็นหรือยังฮะว่าใครมาลงทุนบ้าง สิ่งเหล่านี้คือคำตอบ เงินดิจิตอลที่บอกว่าจะได้คนละ 10,000 บาทจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้คนละ 10,000 บาท นะฮะ ก็นี้ก็เป็นเรื่องของการเมือง เพราะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่ คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เมืองใดไร้สิ่งอันพึงมี ย่อมเสื่อมศักดิ์ศรี ไร้คุณค่า พระมหาธีรราชเจ้าจอมปรัชญา ทรงพระนิพนธ์ไว้ว่า น่ากังวล
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เราเป็นไทยอยู่บนแผ่นดินถิ่นให้กำเนิด ต้องตอบแทนคุณ แผ่นดินถิ่นนี้ประเสริฐบรรพบุรุษให้เราได้เกิดห่วงแหนกันเถิดอนาคตไทย ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อ ชาติเชื้อไทย ได้ฟังคราใดเลือดขับพรานห่วงแหนแผ่นดิน แผ่นดินถิ่นนี้รักษาดุจดวงชีวิน ป้องชาติศาสนามิให้สิ้นองค์พระมหากษัตริย์เทิดทูนเหนือกล้าว ฮักสถาบันอันยิ่งใหญ่เธอทูลไว้ ร่วมใจภักดี ยึดมั่นรักศักดิ์ศรีสามัคคีเถิดเลือดไทย ไม่ยอมให้ใครมาย่ำยีไตรลงสามสี่ต้องรักษาไว้ ดำรงความเป็นประชาธิปไตยรักษาไว้กษัตริย์ชาติศาสนา ประเทศไทย รวมเลือดเนื้อ ชาติเชื้อไทย ได้ฟังคราใดเลือดขับพรานห่วงแหนแผ่นดิน แผ่นดินทินนี้ รักษาดุจดวงชีวิน ป้องชาติศาสนามิให้สิ้นองค์พระมหากษัตริย์เธอทูลเหนือกล้าว ฮักสถาบันอันยิ่งใหญ่เธอทูลไว้ ร่วมใจภักดี ยึดมั่นรักศักดิ์ศรีสามัคคีเถิดเลือดไทย ไม่ยอมให้ใครมาย่ำยีไตรลงสามสี่ต้องรักษาไว้ ดำรงความเป็นประชาธิปไตยรักษาไว้กษัตริย์ชาติศาสนา ฮักสถาบันอันยิ่งใหญ่เธอทูลไว้ ร่วมใจภักดี ยึดมั่นรักศักดิ์ศรีสามัคคีเถิดเลือดไทย ไม่ยอมให้ใครมาย่ำยีไตรลงสามสีต้องรักษาไว้ ดำรงความเป็นประชาธิปไตยรักษาไว้กษัตริย์ชาติศาสนา ดำรงความเป็นประชาธิปไตย รักษาไว้กษัตริย์ชาติศาสนา
Kick.